ขบวนการขนแรงงานเถื่อนซี่งกระบะแหกด่านกลางดึกเจ้าหน้าที่ไล่ล่าระทึกสุดท้ายเสียหลักพุ่งลงข้างทาง คนขับอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ส่วน 30 แรงงานไม่รอด อีกคดีรวบคาฟอร์จูเนอร์ 20 ราย วันที่ 20 พฤศจิกายน 2567 พันตำรวจเอกไพฑูรย์ ศรีวิไล ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรีกล่าวว่า จากกรณีพลตำรวจเอกกิตติ์รัฐ พันธุ์เพ็ชร์ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มอบนโยบายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามขบวนการลักลอบการกระทำผิดกฎหมาย ตามแนวชายแดนอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะขบวนการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย ต่อมาพลตำรวจโทนัยวัฒน์ ผเดิมชิต ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกบรรจงอมฤต รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี พันตำรวจเอกกฤษชัยทองอยู่ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี ได้สั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีนำนโยบายดังกล่าว ไปปฏิบัติอย่างเข้มงวด เนื่องจากอำเภอสังขละบุรีมีชายแดนติดกับประเทศเมียนมา และที่ผ่านมาสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีได้จับกุมขบวนการดังกล่าวมาแล้วหลายคดี ล่าสุดช่วงเวลาประมาณ 19 นาฬิกาของคืนวันที่ 3 พฤศจิกายน 2567 ตนได้รับแจ้งจากสายข่าวว่า จะมีขบวนการขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา เข้ามาในราชอาณาจักรไทยด้วยการใช้รถยนต์เป็นพาหนะ หลังจากได้รับแจ้งจึงสั่งการให้พันตำรวจโทกิตินัท ปรีชาวุฒิวงศ์ รองผู้กำกับการปราบปรามสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี พันตำรวจตรีประดิษฐ์แร่เพชร พร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจรถยนต์ และชุดเฉพาะกิจ ปะชาดะตั้งจุดตรวจจุดสกัด ที่บริเวณสามแยกซองกะเรีย หมู่ที่ 3 ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จนกระทั่งเวลา 22:45 น.เจ้าหน้าที่พบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้ารีโวสีเทา หมายเลขทะเบียน 3 ทพมม้า 8772 กรุงเทพมหานคร ขับมาจากทางด้านด่านชายแดนบ้านพระเจดีย์3องค์ หมู่ที่ 9 ตำบลหนองลูด้วยความเร็วสูง เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น แต่คนขับไม่ยอม ซ้ำยังเร่งเครื่องหลบหนีไปทางด้านอำเภอทองผาภูมิอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่จึงขับรถยนต์สายตรวจไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด จนกระทั่งถึงบริเวณสำนักสงฆ์ทางขึ้นเนินยาวเป็นระยะทางประมาณ 2-3 กิโลเมตร รถยนต์คันดังกล่าวได้เสียหลักพุ่งลงข้างทาง โดยคนขับได้อาศัยความมืดวิ่งหลบหนีเข้าไปในป่า เจ้าหน้าที่ได้พยายามติดตามแต่ก็ไม่พบ และจากการตรวจสอบภายในรถผลปรากฏพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา ทั้งชายและหญิงและเด็กๆนั่งแออัดกันมาเต็มคันรถ นับรวมกันได้จำนวน 30 คน เป็นชาย 25 คน หญิง 5 คน โดยทั้งหมดไม่มีเอกสารการอนุญาตให้เข้ามาในราชอาณาจักรไทย เจ้าหน้าที่จึงอายัดรถยนต์เอาไว้เป็นของกลาง พร้อมคุมตัวกลุ่มผู้ต้องหาไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี กลุ่มแรงงานให้การยอมรับสารภาพผ่านล่ามว่า พวกตนทั้งหมดเป็นชาวกิ่งอำเภอพญาตองซูประเทศเมียนมา หลบหนีเข้ามาด้วยการเดินเท้าลัดเลาะชายป่าเข้าช่องทางธรรมชาติ มาขึ้นรถยนต์ที่บริเวณริมถนนสาย 323 หน้าเกษตรที่สูง ท้องที่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองลู จุดหมายคือต้องการไปทำงานในพื้นที่จังหวัดชั้นในของประเทศไทย ด้วยการยอมจ่ายค่าหัวให้กับผู้นำพาคนละ 5,000 บาท ระหว่างเดินทางมาก็ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมตัวได้เสียก่อน หลังจากผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพ เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินคดีในข้อกล่าวหาเป็นบุคคลต่างด้าวที่เข้ามาและอยู่ในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมาย พันตำรวจเอกไพฑูรย์ ศรีวิไลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรี กล่าวต่ออีกว่า เวลา 23:30 น.เจ้าหน้าที่ชุดเดียวกันได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวพบบุคคลต้องสงสัยว่าเป็นแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนมาก หลบซ่อนตัวอยู่บริเวณชายป่าหลังหมู่บ้านซองกะเรีย ท้องที่หมู่ที่ 8 ตำบลหนองลู ทั้งหมดกำลังขึ้นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีบรอนซ์ทอง หมายเลขทะเบียน 4 กไก่ลลิง 3241 กรุงเทพมหานคร หลังจากได้รับแจ้ง เจ้าหน้าที่จึงสนธิกำลังรีบเดินทางไปตรวจสอบในทันที เมื่อไปถึง เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณพร้อมแสดงตัวเพื่อขอตรวจค้น เมื่อคนขับเห็นจึงอาศัยความมืดวิ่งหลบหนีไปได้ จากการตรวจสอบภายในรถพบกลุ่มแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาทั้งชายหญิงรวมทั้งเด็ก นั่งแออัดอยู่เต็มคันรถนับรวมกันได้จำนวน 20 คน เป็นชาย 12 คนหญิง 8 คน เจ้าหน้าที่จึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป